สวัสดีครับ นี่คือช่อง LeeLight นะครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิว figure My Hero Academia ลาย Texture ครับผม ก็ ลาย Texture นะครับ มีความพิเศษอย่างไร อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ ลาย Texture เนี่ยเป็น อ่า ลายที่ผลิตมาเท่าที่ผมเห็นนะครับ มีแต่เฉพาะ เรื่องของ อ่า My Hero Academia เท่านั้นนะครับ ที่มีผลิตลายนี้ออกมา จุดเด่นของลาย Texture คืออะไรครับ ก็คือ Texture นั่นเอง Texture เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเพื่อนดูกันครับ ตัวนี้เป็นบาคุโก กล่องมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า วันนี้ไม่สามารถเอามาให้เพื่อนๆดูได้นะ เพราะว่ากล่องมันผมเอาติดข้างฝาไปแล้ว ตัวนี้คือบาคุโกคาสกิ งาน Texture เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ดูที่เสื้อครับ ดูที่เสื้อดีๆครับ อ่า ลาย Texture ก็จะมี Texture ที่เสื้อครับ ลายนี้พิเศษตรงที่ Texture บนเสื้อ ถ้าเป็นลายอื่นเนี่ย เสื้อผ้าก็จะเป็นผิวเรียบๆใช่ไหมครับ แต่ว่า ลาย Texture เนี่ย เขาทำเสื้อผ้าให้ เป็นเสมือนเสื้อผ้าจริงๆ ก็คือจะมี อ่า พอลูบพอจับดูเนี่ย ก็จะ ได้เนื้อสัมผัส เหมือนกับเป็นเสื้อผ้าจริงๆ มีความขรุขระ เหมือนเสื้อผ้าจริงๆครับ เขาก็เลยเรียกว่าลาย Texture นั่นเอง อ่า เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดู รอบๆตัวนะครับ Texture บนเสื้อผ้าเนี่ย จะมีตั้งแต่บนเสื้อไปจนถึงกางเกง ไปจนถึงส่วนรองเท้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้เพื่อนๆดู แล้วก็ ให้เพื่อนๆเนี่ย พิจารณาดูเอาเองก็แล้วกันว่า อ่า อยากจะลองซื้อ มาไว้กับตัวไหม นะครับ นี่ตรงหูนี่ถอดได้นะ บาคุโกลาย texture เนี่ยเขาจะไม่มีตรงส่วนของ ส่วนที่เก็บที่เก็บเหงื่อเขาอะนะ ที่เก็บเหงื่อเป็นปลอกแขน อ่าเขาเรียกว่าปลอกแขนที่ ที่อ่าใช้เก็บตัวพลังระเบิดของเขาอะ อ่าลาย texture จะไม่มีไม่มีปลอกแขนตรงนั้นมา ก็จะเป็นแขนเพียวๆแบบนี้ ผมว่าน่าจะตรงนี้ผมว่าน่าจะทำเป็นปลอกแขนใหญ่ๆมานะ มันจะดูเท่กว่านี้ หน้าตาบาคุโกตัวนี้ก็ ก็ ก็เป็นบาคุโก <laughs> ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะสำหรับผมสำหรับบาคุโกเพราะว่า เพราะว่าบาคุโกเนี่ยเอ่อมันก็คือบาคุโก ตัวนี้ไม่มีอะไรแปลก แต่ที่แปลก ก็คือ texture บนเสื้อผ้า อืม ตัวนี้ข้อด้อยผมคิดว่านะ ตรงตำหนิที่เท้าเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าอ่าผมเอาไปเหยียบอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เปื้อนติดรองเท้า อันนี้ไม่เกี่ยว ข้อด้อยของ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 ตัวนี้นะ ที่ผมคิดได้นะ น่าจะเป็นเรื่องของปลอกแขนนี่แหละ ที่ผมคิดว่าเขาน่าจะทำเป็น น่าจะทำไอ้ตัวที่เก็บระเบิดของมันอะเอามาด้วย มันดู มันดูแบบยังไม่เท่ขั้นสุดอะนะ อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้กันบ้าง อันนี้ uraraka โอชาโกะนะครับ นางเอกของเรื่อง ไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่พระเอกนะ ไอ้ตัวเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนพระเอก แต่เนี้ยนางเอก อันนี้ผมมีกล่องมาให้ดูนะครับ ก็หน้ากล่องก็เป็นแบบนี้ เพื่อนๆดูหน้ากล่องก็จะสังเกตเห็นในส่วนของตัว texture เขาโชว์ให้ดูตั้งแต่หน้ากล่องละ เพราะว่าเป็นจุดเด่นของตัวลายนี้ ข้างกล่องก็จะเป็น texture อืม ลายนี้ผมจะมีแค่สองตัวนะครับ ก็คือตัวที่เอามารีวิวให้ดูนี่แหละ มีบาคุโกกับ uraraka ส่วนตัวพระเอกของเรามิโดริยะเนี่ย อ่า รอก่อน นะ ทุนทรัพย์ยังไม่พอ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัว figure กันบ้างครับ ตัว figure uraraka เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นตัว texture ของมันนะ อันนี้ผม จากการที่ ลองลูบ ดูตรงเสื้อผ้าของเขาเนี่ย ก็ มันจะให้ texture สัมผัสเหมือนกับ เสื้อผ้าจริงๆเลย เหมือนเหมือนชุดรัดรูปอะ คล้ายๆกับตัวบาคุโกเมื่อกี้เลย เป็นอ่า เหมือนเสื้อหนังนะครับ เสื้อหนังที่มีลาย มันให้ความอ่าให้สัมผัสแบบนั้นเลยนะ เหมือนเสื้อหนังที่มีลาย ว่าเป็นจุดเด่นของลายนี้ ในส่วนของที่เป็นตัว สีชมพูเนี่ย ก็จะไม่มีไม่มีตัว texture นะ texture มันจะหยุดแค่ตรงตรงเสื้อผ้าสีดำๆ ตรงส่วนสีชมพู ช่วงท้องอะครับ ยังเป็นยังเป็น texture อยู่ แต่ว่าตรงส่วนอื่นๆเนี่ย เช่นส่วนขาเนี่ย มันจะไม่เป็น texture นะ มันเป็นพลาสติกเรียบๆ อันนี้ก็เป็นก้อนน้ำแข็งมัน ก้อนน้ำแข็งมันจะมีหมายเลขอยู่นะ ไม่รู้ว่าเลขอะไรเหมือนกัน ผมกำลังหาตัว นี่ เป็น ตราปั๊มที่บอกว่าเป็นของแท้ เออ ตัวลาย texture เนี่ย เท่าที่ผมดูจากตัว figure นะครับ มันจะมีตราปั๊มอยู่ที่ตัว ตัว figure หนึ่งจุด แต่ว่า ตรงฐานเนี่ย ตัวล็อกขาเนี่ย มันจะไม่ไม่ไม่ขึ้นเป็นตัวตราปั๊มมา แต่มันจะเป็นตัวเลขแบบเมื่อกี้ ที่ผมเห็นนะนะ ที่จะบอกว่าเออฐานตัวนี้เป็นของแท้เนี่ย มันมีแค่ตัวเลข ชุดตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวเลขอะไร แต่มันไม่มีตราปั๊มนะ ผมพยายามหาดูละ โอเค ก็ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูที่ความสูงกันบ้างครับ ปิดด้าน ปิดด้าน เปลี่ยนด้าน ความสูงของตัวนี้นะครับ อ่า บาคุโกนะ ถ้าวัดแค่เฉพาะส่วนผมเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า เซน แต่ถ้าเราวัดไปถึงไอ้ตรงแฉกข้างหลังเนี่ย จะสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซน อืม อันนี้ผมพยายามหาตราปั๊มดูว่าของบาคุโกมี มีเลขมีตราปั๊มอะไรหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าไม่มีนะ แต่พอดีว่าตัวนี้ผมแกะแบบมือหนึ่งเลย ผมแกะแบบมือหนึ่งจากกล่อง ก็เลยมั่นใจได้ว่าทุกส่วนเป็นของแท้ทั้งหมด แต่ว่าตรงฐานมันสำหรับลายนี้รู้สึกจะไม่มีตราปั๊มบอกว่ามันเป็นของแท้นะ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นพวกแบรนด์เปรสโต้ทั่วๆไปเนี่ย มันจะ มันจะมี อ่า มันจะสังเกตของแท้ของปลอมได้จากตรงตราปั๊ม ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนบนตัว figure หรือตรงฐานก็จะมีบอกทั้งหมด เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้บนตัว figure มันจะมีตราปั๊มอยู่ เพื่อนๆเวลาซื้อ ซื้อของ ของสะสมของ ของเล่นพวกนี้ ของ figure พวกนี้นะ คือต้องดูนะ ถ้าเราอยากจะได้ของแท้เราต้อง เราต้องสังเกต ไม่งั้นเราจะ เราจะได้ของปลอมในราคาของแท้ก็ ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องดูเป็น ถ้าเราเล่นเป็น เรา เราต้องดูเป็นนะ ต้องดูสังเกตอย่างแรกเลยคือที่ผมเคยสอนไป มีคลิปสอนอยู่ ที่เทียบตัวโทโดโรกิให้ดู ลองไปหาดูได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เราจะดูตราปั๊มบนตัว figure กับบนตัวฐานมัน อ่า จะเล่นของพวกนี้เราก็ต้อง เราก็ต้องดูเป็นด้วยนะฮะของโอชาโกะจะมีหมายเลขบนฐาน แต่ของบาคุโกคือจะไม่มีอะไรเลยอันนี้ผมพยายามดูว่าถ้าวัดถึงตรงแฉกข้างหลังเนี่ย มันจะสูงเท่าไหร่ตอนแรก บาคุโกถ้าวัดแบบส่วนสูงทั้งหมดเลย ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซน uraraka สูงแค่ สิบเจ็ด เซนเอง Uraraka ก็ไม่มีอะไรนะ เรียบๆ ตัวนี้ก็ ก็ถือว่าสวย เขาปั้นหน้าออกมาได้สวยครับ แต่ว่า ดู ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ถ้าเป็นลายอื่นมันก็จะเป็นท่า action ที่ ก็จะเป็นท่า action ที่ที่เออดู ดูดูเท่หน่อย แต่ตัวโอชาโกะตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไร ส่วนบาคุโกตัวนี้นะ ก็ ข้อเสียมันนะ ผมคิดว่ามันยังแบบไม่เท่ไม่เต็มที่อ่ะ บาคุโกมันต้องมีไอ้ตัว ที่ใส่ข้อมืออ่ะ ที่ไว้ใช้เก็บกักพลังระเบิดเขาอ่ะ ถ้าทำเป็นแบบ full option ก็จะก็จะเท่มาก แต่ก็อย่างว่านะ ตัวจุดเด่นของลายนี้ก็คือ texture เขาก็ ใส่ texture มาให้เต็มอ่ะ อันนี้ก็มาพิจารณาให้ดูว่าเออลาย texture มันเป็นยังไง ไม่ค่อยมีใครรีวิวไง ตัวตัว texture ก็ลาย texture นะครับ ตอนนี้ My Hero Academia มี อ่า ก็ทำลาย texture มา สี่ ตัวด้วยกัน มีมิโดริยะ ตัวพระเอกของเรา แล้วก็ตัว โทโดโรกิโชโตะ นะ ไฟน้ำแข็ง แล้วก็บาคุโก แล้วก็โอชาโกะ uraraka วันนี้ผมเอามาให้ดูแค่ตัวบาคุโกกับ ตัว uraraka แล้วกันนะครับ ตอนนี้ทุนผมมีแค่นี้ ก็ โอกาสหน้าก็อาจจะ เอาตัวพระเอกกับตัวโทโดโรกิมาให้ดูเพิ่ม สำหรับสองตัวนี้ อืม ควรให้คะแนนเท่าไหร่ดี เอาไปเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน นะครับ บาคุโกผมคิดว่ามันยังเท่ได้มากกว่านี้อีก ถ้ามี ถ้ามีไอ้ตรงข้อมือมัน ส่วนโอชาโกะนะครับ ก็ถ้าโพส ท่าต่อสู้ให้ดูแข็งแรงหน่อยก็จะ น่าจะสวยกว่านี้ โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ